สวัสดีจ้าพี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนคลิปนี้กีผ้ามาฟังประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สามเรื่องพายุโซนร้อนลูปิกนะจ้าแล้วก็มาเบิ่งพยากรณ์อากาศมื้อนี้ว่าภาคอีสานของเฮาเป็นจังไดเนาะมาฟังประกาศกันเลยประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนลูปิกฉบับที่สามลงมื้อนี้ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้เวลาตีสี่พายุโซนร้อนลูปิกมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้หรือที่ละติจูด ยี่สิบสองจุดหก องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออย่างช้าๆคาดว่าจะเคลื่อนไปทางเกาะไต้หวันในช่วงวันที่หกถึงเจ็ดสิงหาคมหกสี่พายุนี้บ่มีผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศประเทศไทยแต่สิเหนี่ยวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้นก็สิส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นนั่นเองจ้ามาเบิงพื้นที่สีเหลืองมื้อนี้กรมอุตุนิยมเพิ่นให้ไว้บ่มีภาคอีสานของเฮาเลยจ้าภาคอีสานเฮาเป็นสีขาวเนาะก็สิมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางมื้อนี้สิมีฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่เน้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารชัยภูมิและก็โคราชจ้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสจ้าก็โตก็ไปหลายๆหาอ่านบ่ถนัดอ่านบ่คล่องเนาะแอดมินท้องอ่อนๆกะสิบ่ค่อยมีแห้งปานใดจ้าสำหรับคลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนหากมีเรดาร์มากี่สิฟ้าวมาแจ้งเนาะจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย